สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC เนาะจากทาง FC ใหม่ FC เก่าเนาะมื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางมัดรวมสีลาวเนาะจะมาแบ่งปันเช่นเคย ของวันที่ 21นะจ๊ะแต่ก่อนอื่นเรามาเบิ่งผลวันที่ 20 เนาะวันที่ 20ลาวสตาร์เนาะจ๊ะลาวสตาร์ผลที่ออก 057 กับ 81 057 เข้าเด่น 0 เนาะเด่น 0 ส่วน 57 ไม่มาเนาะจ๊ะ81 81 ก็หลุดลาว VIP 242 กับ 52 242 เข้าเป็นเด่น 2นะจ๊ะเด่น 2 ตัวเจาะไม่มานะจ๊ะ52 52 เข้าเด่น 2 มาตัวเจาะเนาะตัวเน้น 25 ส่วนลาวสตาร์ VIP 896 896 หลุดนะจ๊ะส่วน 40 กะเข้าเป็นเด่น 0 เนาะส่วนสามัคคี VIP 551 หลุดนะจ๊ะ85 เข้าตารางเนาะสรุปมัดรวม4ลาวเข้าเด่น 02 วิ่งรูดตัวเจาะมา 25 ส่วนตารางมา 85 ในรอบสามัคคี VIP เนาะค่ะยินดีกับพี่น้อง FC นอกจากที่ตามแนวทาง มัดรวมสีลาวตามต่อวันที่ 21 แนวทางมีเขามีหลุดเนาะปะปนกันไปค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง อันนี้95ได้จ้ะพี่น้องจ้า95เนาะ97 98ส่วนเลขตารางเราจะเลขตารางมี5 3 8 2เน้นไปกลับนำเด้อจ้าส่วนเลขที่แอดมินเน้นเนาะก็จะมี 4 4 4 9 9 3 9 7เนาะมารวมสีลาวให้เด่นที่4กับ9วิ่งรูด ตัวเจาะ 4 4 4 5 4 7 4 9 9 3 9 5 9 7 9 8เนาะถ้ามักถ้าชอบก็จดได้แคปได้เลยเนาะจ้ะเนาะเอาไปเป็นแนวทางเปรียบเทียบวิเคราะห์เบิงกะสำหรับตัวเลขที่ได้มากะคำนวณจากผลที่ออกเนาะอาจจะเข้าบางรุดบางนะจ๊ะเนาะผิดพลาดจากในแอดมินกะกลับขอโทษขออภัยเนาะมื้อนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภลำๆรวยๆปังๆกันทุกๆคนนะจ๊ะไว้พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ